โพสต์ขายทุกวันเลยค่ะ บางทีลูกค้าเขาก็อาจจะเบื่อเราได้เนาะวันนี้นะคะโค้ชดาจะสอนให้ทุกคนใช้แอปพลิเคชันแบบง่ายๆนะคะ ใช้ในการแต่งรูปเอาไว้โพสต์นะคะ สร้างกำลังใจนะคะ ให้กำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ หรือว่าให้กำลังใจกับลูกค้าง่ายๆเลยที่ทุกคนสามารถทำได้นะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นรูปนี้นะคะ หรือว่าหลายๆรูปเลยนะคะ ที่โค้ชดาแต่งนะคะ ก็ใช้แอปพลิเคชันที่เรียกว่า พิคอาร์ต นะคะ เดี๋ยวโค้ชดาจะสอนให้ทุกคนแต่งแบบง่ายๆเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่แอปพลิเคชัน พิคอาร์ต นะคะ PicsArt นะคะ แอปนี้เป็นแอปที่ฟรีเหมือนกันนะคะ ถ้าบางท่านนะคะ เคยใช้แล้วนะคะ เขาอาจจะมีการแบบเตือนว่า เอ้ย จะซื้อไหม เราไม่ต้องซื้อค่ะ เราไม่ต้องเสียตังค์นะคะ เราใช้ฟรี อันดับแรกนะคะ ให้ทุกคนมาที่ พิคอาร์ต นะคะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายบวกค่ะ ทุกคนก็จะมาเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันจะมีช่องให้เราค้นหา อันดับแรกเราจะทำพื้นหลังก่อน กดคำว่าค้นหา มันมี keyword หลายๆ keyword เลยอะเอามาซึ่ง keyword ต่างๆเหล่านี้เอาให้เรา search เพื่อที่จะหารูป background สมมติว่าโค้ชดาค้นคำว่ากรอบติ๊กไปที่กรอบ เห็นไหมพื้นหลังที่เป็นกรอบเยอะแยะเลย นิดนึงนะคะ ทุกคนเห็นอันที่มันมีรูปมงกุฎไหมรูปที่มีรูปมงกุฎตรงเนี้ยก็แสดงว่าเป็นรูปที่เสียตังค์ เราก็แค่หลีกเลี่ยงไงเราก็ไม่ใช้นะคะ รูปไหนที่ไม่มีมงกุฎใช้ได้ฟรีตามสบายเลยโอเคไหม เลือกอันไหนดี สมมุติว่าโค้ชดาเลือกกรอบรูป อันไหนอะอันไหนนะคะ อันนี้แล้วกันนะคะ เลือกมาแล้วนะคะ เลือกขนาดนิดนึง การที่โพสต์ใน Facebook นะคะ ควรจะใช้เป็นขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ หรือ1:1 ที่โค้ชดาชอบใช้ แต่ทุกคนจะไปโพสต์ที่แพลตฟอร์มไหนลองดูเลยนะคะ ด้านล่างนะคะ เขาจะมีบอกเลยว่าเราจะเอาไปโพสต์กับแพลตฟอร์มไหนค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็ติ๊กนำไปใช้นะ เลือกรูปภาพเข้ามาก่อน มาเอามาประกอบคำบรรยาย รูปภาพ คราวนี้รูปภาพนะคะ ถ้าเป็นเหมือนอย่างรูปนี้นะคะ ถ้าเป็นเหมือนอย่างรูปนี้เนี่ย มันเป็นรูปที่สำเร็จแล้วนะคะ โค้ชดาจะสอนให้ทุกคนตัดพื้นหลังง่ายๆเหมือนกันนะคะ ใช้เวลาไม่ถึง1นาทีนะคะ เข้าไปที่ เว็บไซต์ remove นะคะ .bg remove.bg ติ๊กเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วเข้าไปอัปโหลดรูปที่เราต้องการตัดพื้นหลัง จริงๆใช้ พิคอาร์ต ตัดก็ได้นะ แต่ว่าโค้ชดาไม่ค่อยใช้ เพราะว่าโค้ชดารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยอะ โค้ชดาชอบใช้ remove b.g มากกว่า โค้ชดาใช้รูป รูปนี้นะคะ เลือกรูปแล้วก็กดคำว่าใช้ เขาจะตัดพื้นหลังให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ ง่ายมากนะคะ สักครู่นะคะ เขากำลังตัดให้อยู่ เรียบร้อยนะคะ ก็ติ๊กดาวน์โหลดนะคะ เสร็จแล้วก็เข้าไปเซฟเพื่อให้รูปนี้มันไปอยู่ในคลังแกลเลอรี่นะคะ พอบันทึกไว้แล้วรูปนี้ไปอยู่ในคลังแกลเลอรี่เรียบร้อยแล้ว กลับไปที่ พิคอาร์ต นะคะ ให้ไปเพิ่มรูปนะคะ นี่ตัดให้ดูกันสดๆเลยเนาะ ติ๊กหนึ่งครั้ง เพิ่มรูป เห็นไหมทุกคน คือแค่เอารูปมาใส่เนี่ย มันก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันสวยแล้วอะ มันดูดีแล้วอะ เห็นปะ ให้ตัวเราเล็กๆนิดนึงก็ได้ เดี๋ยวเราจะเอาตัวหนังสือมาใส่นะคะ คราวนี้นะคะ มาดูตัวหนังสือที่จะใส่ ไม่รู้จะคิดข้อความอะไรใช่ไหมคะ <laughs> วันนี้ให้เยอะมากนะ อ่ะ ให้ทุกคนเข้าไป อ่ะ สมมติว่าโค้ชดาได้รูปมารูปหนึ่งแคปมานะคะ เข้าไปส่งไลน์รูปนี้ไปหาเพื่อนใครสักคนหนึ่งนะคะ ก็ติ๊กเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วอยากจะได้ข้อความตรงนี้ค่ะ ชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะเลย ถ้าคุณหยุดอธิบาย โค้ชดาขี้เกียจพิมพ์เองนะคะ ก็กดไปตรง A นะคะ มันก็จะอ่านให้เราอัตโนมัติเลยว่าเราจะเอาอะไร โค้ชดาจะเอาแค่ข้อความตรงนี้นะคะ ก็ใช้นิ้วจิ้มไปแล้วก็ลากลงมา เรียบร้อยนะคะ Facebook LINE ได้ทำการ Copy ข้อความให้เราเรียบร้อยแล้วก็กดคัดลอกนะคะ กดยกเลิกนะคะ ออกมา <laughs> ทุกคนตามทันไหม ถ้าไม่ทันเดี๋ยวคอมเมนต์มาใต้โพสต์นี้นะ แล้วเสร็จแล้วก็เข้าไปตรง T T คือข้อความนะคะ คลิกลงไปหนึ่งครั้งนะคะ ปรับแต่งนิดนึงนะคะ T นะคะ กดเครื่องหมายถูก เลือกฟอนต์ให้มันสวยงาม ฟอนต์ก็โค้ชดาก็ไปโหลดมาจาก font.com เรียบร้อยนะคะ เราไม่เอาฟอนต์ที่เป็น default ที่เสียตังค์ของ พิคอาร์ต ไม่เอานะคะ เปลี่ยนสีนิดนึงมันเป็นสีขาวมันบังใช่ปะ จะเอาสีอะไรอะสีขาว พื้นสีชมพู สีดำก็โอเคนะ ลองขยับขยับดูนะคะ เอาตรงนี้ก็ได้ <laughs> เอามาไว้ในกรอบก็ได้ ตัวเราก็ให้เล็กนิดนึงนะคะ คืออันนี้คือคิดให้ดูแบบสดๆนะทุกคน เนี่ย มันก็ได้แล้วเห็นปะ ตัวอักษรถ้าจะให้มันมาอยู่ในกรอบใช่ปะ ถ้าจะเปลี่ยนสีก็ได้นะ เนี่ยลองมาเปลี่ยนสีลองเล่นดู เปลี่ยนเป็นสีอะไรอะ แต่โค้ชดาก็ว่าสีดำมันก็สวยยังสวยอยู่นะคะ เนี่ยปรับแต่งนะคะ แค่นี้เอง มันก็ดูดีแล้วเห็นปะ จริงๆใช้เวลาไม่เยอะเลย มันอยู่ที่การ create มากกว่า แต่งแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็กดนำไปใช้นะคะ ถัดไปบันทึกนะคะ ดาวน์โหลดภาพถ่าย เนี่ย มันก็จะไปอยู่ในคลังแกลเลอรี่เราแล้ว เนี่ยค่ะ ง่ายไหม ก็เอาไปโพสต์นะคะ โอเคนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ให้กับโค้ชดาด้วยเนาะ ช่วยกันส่งข้อมูลดีๆต่างๆเหล่านี้ไปให้เพื่อนพ่อแม่พี่น้องชาวออนไลน์ของเราเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ